สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย พ้อกันอีกแล้วกับช่องอนิษา เต้ยสะเดิด ลำเพลิน OFFICIAL นะคะ วันนี้เรามีงานที่ดอนม่วงนะคะพี่น้อง ขอนแก่นนะคะพี่น้อง มื้อนี้สิมาสาธิตการแต่งหน้าไปงานรถแห่ของเรานะคะ อันดับแรกเลยครีมกันแดด อันนี้สูตร บ่มีสูตรดอกพี่น้อง ไม่ใช่ครีมกันแดดหรอก มันเป็นครีมทาหน้าอันนี้นะคะ กาลิเย แต่ว่ามันกันแดดได้นำ นี่สิมาสาธิตการแต่งหน้าในรูปแบบของอนิสานะคะ นี่นะคะพี่น้อง ใส่ครีม บ่แพงดอกพี่น้อง อันละ 15 บาท สีเหลือง ใส่สีชมพูก็บ่ได้เด้ สีแดงก็บ่ได้ เพราะว่าแพ้ หนูเป็นคนใส่สีนี่ถืกค่ะ สไตล์ง่ายๆ นี่นะคะพี่น้อง ทาเสร็จปุ๊บ ก็สิทาแป้งธรรมดาค่ะ แป้งธรรมดาลงคอก่อนนะคะ แป้งธรรมดาปึ๊บปึ๊บ กันความมัน อันนี้มันเป็นแล้วแต่สเต็ปไผมันนะพี่น้อง บ่คือกัน คน ถ้าแต่งแบบว่าสีหนาๆ แน่ก็สิใส่รองพื้น แต่ว่าแห่ คันเวลาไปแห่ก็สิมักแต่งแบบนี้ บ่แบบ บ่เยอะ บ่หนักหนา บ่หนักหนาจนเกินไป นี่นะคะ ทาแป้งแล้วนะคะพี่น้อง ทาแป้งธรรมดาเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมาใส่ตัวนี้นะคะพี่น้อง เป็นกันเหงื่อกันน้ำ อันนี้คือสเต็ปอยู่รถแห่นะคะ ถ้าเป็นสเต็ปของวงใหญ่ก็สิใส่รองพงรองพื้นอิหยังให้มันแบบดูหนาๆ นิดนึง แต่ว่านี่เราแต่งบางๆ ก็ไม่อะไรมาก ทาคอทาหยังให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็มาเช็คดูหน้านะ บ่บอกบ่นั่นก็ผ่าน ไล่จมูกหนูใส่ของอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตัวเนี้ย ใส่ได้หลายเดือนแล้วนะพี่น้อง ไล่ลงไป บ่ถึงกับน้อย บ่ถึงกับหลาย บ่ถึงกับเวอร์วังอลังการมากมาย ตามด้วยคิ้ว คิ้วหนูใส่ของอันนี้นะคะพี่น้อง อันละประมาณน่าจะ 30 กว่าบาท หนึ่งข้างเสร็จแล้วนะ นี่ สองข้างเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาปัด ปัดนิดนึง ปัดนิดนึง บ่ถึงกับหลาย ประมาณนี้นะ แล้วก็มาซ้ำตรงหางนิดนึงนะพี่น้อง ประมาณนี้ ต่อไปเป็นบล็อกตา บล็อกตาก็บ่อิหยังมากมายเลยพี่น้อง ของอิหยังก็บ่รู้เนี่ย ของตัวนี้ เหมือนกันกับยี่ห้อของแนวไล่จมูก ใส่สีชมพูไปก่อน เพราะว่ามันเป็นงานยามมื้อเว็น นี่นะ ใส่สีชมพูไปก่อน เป็นคนที่แต่งหน้าไม่นานนะคะทุกคน สีชมพูไปก่อน มาใส่สีน้ำตาลนะ ประมาณนี้ บ่ต้องเอาเยอะ เพราะว่ามันเป็นงานยามมื้อเว็น <coughs> แก้มก็สีอมพูชมพูจักหน่อย บ่ถึงกับเยอะ นี่นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นในโซนของตา จะใส่เป็นของมิทีน แม่นบ่ เขาเอิ้นมิทีนหรืออิหยังก็บ่รู้ เอาใต้ตานิดนึง เพื่อความคมของตานะคะพี่น้อง มันก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ การแต่ง นี่นะคะ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ ก็สิขีดอายไลเนอร์นิดหน่อย นี่นะ บ่ต้องเอาหลาย นิดนึง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาติดเทรนกันนะคะ หรือว่าตาสองชั้นนั่นเองนะคะทุกคน หนูใช้ของ บ่มียี่ห้อดอก เป็นคนที่ใช้เครื่องแต่งหน้าบ่แพงนะคะพี่น้อง ใช้ส่ำกำลังเจ้าของซื้อได้ ติดเทรนตาสองชั้นมันก็จะแตกต่างกันนิดนึง ไม่ถึงกับเยอะนะคะทุกคน นิดเดียว นี่นะ ประมาณนี้ ทางนี้รู้สึกว่ามันต่ำเกินไปก็เปลี่ยนออกใส่อันใหม่นะ การแต่งหน้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ของหนูก็จะไม่นานเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยมาสคาร่า ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมาก กันแดดกันเหงื่อ ใช้แบบได้เลิศมาก ปัดขนคิ้วนิดนึง ปัดขนคิ้วนิดนึงให้มันระดับมันเท่าๆกัน ใต้ตา ขนตาใต้นิดหน่อย นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปัดความฝุ่นต่างๆออกจากใบหน้าเรานะ ส่ำนี้ก็แล้วแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้มากมาย สุดท้ายเราก็มาเคลือบหน้านิดหน่อย ก็คือลายด้านข้างกรอบนิดนึง ให้ถ้าดูแบบดูไกลแล้วแบบหน้ามีความเรียวนิดหน่อย แล้วก็ลิปสติกต้องขอขอบคุณ FC ที่ซื้อมาฝากด้วยนะคะ ชอบมากเลยสีส้มนะคะทุกคน ปกติเป็นคนทาสีแดง แต่ว่าพอมาเจอสีส้ม สีนี้คือแบบชอบมาก เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่คือสเต็ปการแต่งหน้าของอนิษานะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะ บางคนที่อยากเอานำไปใช้ก็นำไปใช้ได้เด้อค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เป็นการแต่งหน้าเฉพาะตอนแห่นะคะ แต่ว่าถ้าแบบเป็นงานที่ไปทำการแสดงแบบคือจั่งวงใหญ่จั่งซี้ ก็จะมีการรองพื้นที่มันหนากว่านี้นะคะ แต่ถ้าไปงานรถแห่ธรรมดาก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันใช้เหงื่อเยอะ บางทีเราทำเยอะมันก็จะแบบยื้อ เขาเอิ้นว่ามันยื้อ มันลอก มันฟอกออก คันผู้ใดอยากติดขนตาก็ติดได้ แต่ว่าอันนี้คือคอนเซปต์ที่ไม่ได้ติดขนตานะคะ เพราะว่าตอนกลางวันก็จะเหงื่อเยอะกว่าตอนกลางคืนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาเว้าความรู้การแต่งหน้าให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ ก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ามักก็นำไปแต่งได้นะคะ เป็นแต่งหน้าธรรมชาติ ธรรมชาติ โทนธรรมชาตินะคะ ขอบคุณและสวัสดี เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ